ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Vanny. K Channel นะคะ วันนี้วันจะมาสอนวิธีการหยอดขนมครกใบเตยยังไงให้ฟูนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือเราเสียบปลั๊กเตาไฟฟ้าแล้วใช่ไหม แล้วมันจะมีปุ่มปรับระดับสองระดับก็คือ Light กับ Dark เราจะเลื่อนมาที่ปุ่ม Light ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็รอเป็นการวอร์มเตารอ ให้ไฟตรงนี้ดับก่อนแล้วเราจะเลื่อนไปที่จุด dark นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอเตาร้อนก่อนนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้คือไฟดับไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนมาที่ปุ่ม dark ไฟจะติดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เรารอตรงนี้ให้ดับก่อนนะคะ ไฟอันที่สองอันนี้นะคะ พอดับแล้วเราถึงจะหยอดขนมครกได้ค่ะ ทีนี้ไฟไฟที่ระดับ dark ดับแล้วนะคะ เราก็เริ่มหยอดขนมครกได้เลยค่ะ ควันมันจะขึ้นมา เราไม่ต้องหยอดเต็มหลุมนะคะ หยอดเหลือพื้นที่ไว้ สักประมาณห้ามิลนะคะ เพื่อที่พอขนมสุกแล้วมันจะได้ฟูออกมาพอดีหลุมนะคะ อ่า อันนี้เราก็ปิดฝาแล้วก็รอให้ขนมสุกนะคะ นี่ค่ะ ขนมเริ่มฟูแล้วนะคะ เราไม่ต้องเปิดฝาออกนะคะ รอให้ขนมฟูแล้วก็สุก แล้วเราค่อยเปิดฝาแล้วก็แคะขนมครกออกมานะคะ อันนี้ก็คือขนมเริ่มค่อยๆสุกแล้วจะสังเกตได้ว่า
เรียนท่านผู้อุปการะคุณนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ข้างบนมันยัง มันยังไม่สุกก็รอให้มันแห้งก่อน
สิบเก้า ทางห้างขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านโปรดสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อเข้าประกอบสินค้า
ฝั่งนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ
และขอลูกค้าเว้นเลยค่ะ อย่าเว้นช้อปปิ้งและร้านค้าสินค้า ซึ่งหากอันใดไม่มีของลูกค้าค่ะ
พอขนมสุกแล้ววิธีสังเกตง่ายๆก็คือไฟตรงปุ่มข้างล่างนี้จะดับนะคะ
โดยทางห้างได้มีมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
อันนี้ก็คือมันก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าขนมเราสุกแล้วนะคะ
ขอระบาด ที่เป็น
เดี๋ยวเรามาแคะขนมกันเลย
หนึ่ง
การแซะขนมนะคะ เพื่อที่ไม่ให้หน้ามันหน้ามันเละนะคะ เราจะจิ้มตรงข้างๆ ฟูไหมคะ อันนี้มันจะเป็นเตาเทฟลอนนะคะ เราไม่ต้องทาอะไรเลย ขนมจะไม่ติดเตาอยู่แล้วค่ะ โอเค แล้วเราก็จัดเรียงใส่กล่อง จะเบาเตาไว้ที่ไลท์ก่อนนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟลูกค้าแล้วค่ะ